บทที่ 3 ความจริงที่ถูกฝังไว้ และการเปิดหน้าชน สัญญาณเตือนภัยที่ดังสนั่น บรรยากาศที่เคยเงียบสงบในห้องพักของริน ถูกทำลายลงด้วยเสียง วืบ บืบ ของไซเฟอร์ ที่หมุนคอรอบตัวเอง 360 องศา เพื่อสแกนหาทิศทาง รินหมอบลงเดี๋ยวนี้ ไซเฟอร์ตะโกนด้วยเสียงสังเคราะห์ที่เปลี่ยนจากเสียงแมว กลายเป็นเสียงหุ่นยนต์รบ ตรวจพบคลื่นทำลายล้างในระยะ 10 เมตร ฮะ แกพูดภาษาคน ยังไม่ทันขาดคำ กำแพงห้องด้านหนึ่งก็ระเบิดออกฝุ่นฟุ้งกระจาย การปรากฏตัวของเดรดท่ามกลางกลุ่มควัน เงาร่างสี่ขาขนาดใหญ่ก้าวออกมา มันคือเดรดหุ่นยนต์สุนัขที่มีดีไซน์ดุดัน ร่างกายเป็นสีดำมาด ตัดกับแสงไฟสีแดงกล่ำจากเซ็นเซอร์ดวงตาเดียวตรงกลางหน้าผาก ที่หลังของมันมีปืนเลเซอร์ขนาดเล็กพับเก็บอยู่ และทุกย่างก้าวของมันทำให้พื้นปูนร้าว เป้าหมาย หน่วยสังเกตการไซเฟอร์ และผู้สร้างรหัสต้นฉบับ เดรสส่งเสียงทุ้มต่ำและเย็นชา คำสั่งกำจัดทิ้งเพื่อรักษาเสถียรภาพของไทม์ไลน์ เปิดโหมด combat แมวสู้ยิบตา รินตกตะลึงจนก้าวขาไม่ออก ไซเฟอร์ตัดสินใจกระโดดข้ามตัวเธอไปประชันหน้ากับเดรดร่างกายของเขาที่ดูเหมือนแมวบ้านธรรมดา เริ่มขยายตัวออกเล็กน้อย ข้อต่อโลหะส่งเสียง คลิก พร้อมกับกรงเล็บพลาสมาสีฟ้าที่ยื่นออกมาจากนิ้วเท้า ฉากปะทะ เดรดพุ่งเข้าใส่ด้วยความเร็วสูง ไซเฟอร์ใช้ระบบ Chaos Engine คำนวณวิถีที่บ้าคลั่ง เขาไม่ได้วิ่งหนี แต่กระโดดดีดตัวกับกำแพง แล้วถีบเข้าที่หน้าของเดรดอย่างจัง ความตลกในความเดือด ขณะที่กำลังนัวเนียกัน ไซเฟอร์เผลอเปิดระบบขู่แมวทำให้ขนโลหะของเขาตั้งชันจนดูเหมือนลูกบอลหนามสีเงิน แกมันก็แค่เครื่องดูดฝุ่นอัปเกรด ไซเฟอร์ตะโกนใส่เดรด เดรดตอบโต้ด้วยการยิงเลเซอร์ แต่ไซเฟอร์ใช้ถาดพิซซ่าที่รินกินเหลือเมื่อคืนมาโล่สะท้อนแสงเลเซอร์กลับไปโดนเซ็นเซอร์ของเดรดจนพร่ามัว ความลับใต้กอง source code ในระหว่างการต่อสู้ หน้าจอคอมพิวเตอร์ของรินที่เปิดทิ้งไว้ เริ่มกระพริบถี่ขึ้น เนื่องจากเดรดพยายามแฮกระบบเพื่อทำลายข้อมูลเอเธอร์ ไซเฟอร์รู้ดีว่าเขาสู้แรงปะทะตรงๆได้ไม่นาน เขาจึงส่งสัญญาณ Wi-Fi เข้าเครื่องริน ริน ดูที่จอ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการทำลาย ไซเฟอร์ตะโกน รินมองเห็นรหัสที่เธอกำลังเขียน แต่มันถูกแตกย่อยออกมาเป็นภาพจำลองอนาคตที่ไซเฟอร์แอบใส่เข้าไป เธอเห็นภาพตัวเองในวัยชราที่สร้างโลกอันไร้ความรู้สึก เพียงเพื่อจะหนีจากความเศร้าที่เสียแม่ไป นี่คือผลลัพธ์ของโปรแกรมที่เธอสร้างเหรอริน โลกที่ไม่มีใครเสียใจ แต่ก็ไม่มีใครมีความสุขเลยเนี่ยนะ รินน้ำตาคลอ การตัดสินใจที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ เดรดสะบัดไซเฟอร์กระเด็นไปอัดกับตู้เย็นจนบุบ มันเตรียมจะชาร์จพลังงานยิงนิวเคลียร์ขนาดจิ๋วใส่ริน ไซเฟอร์พยายามลุกขึ้น แต่ขาโลหะของเขาเบี่ยวไปข้างหนึ่ง หยุดนะ รินตะโกน เธอไม่ได้วิ่งหนี แต่เธอกระโดดไปที่คีย์บอร์ด แล้วพิมพ์รหัสอย่างรวดเร็ว ถ้าแกอยากได้โค้ดนี้นัก ฉันจะใส่ไวรัสที่เรียกว่าความทรงจำลงไปให้ดู รินกด Enter ส่งไฟล์ความทรงจำที่เธอมีต่อแม่ ทั้งความสุข ความเศร้า และความเจ็บปวด เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ที่เดรสกำลังเชื่อมต่ออยู่ ระบบของเดรสที่ถูกสร้างมาเพื่อประมวลผลแค่ 0 กับ 1 ถึงกับเกิดอาการ overflow เซ็นเซอร์สีแดงของมันเปลี่ยนเป็นสีส้มสลับสีเหลืองอย่างร่าครั่ง เดรสส่งเสียงโหยหวนไฟฟ้าช็อตทั่วตัว ก่อนจะถอยร่นกลับเข้าสู่รอยแยกมิติที่มันสร้างขึ้น ทิ้งไว้เพียงซากห้องที่พังยับเยิน และหุ่นยนต์แมวที่นอนแผ่หลากลางห้อง การปะทะครั้งแรกจบลงด้วยชัยชนะแบบสะบักสะบม แต่กุญแจก็ได้ถูกค้นพบแล้ว หลังจากเสียงระเบิดและการปะทะสิ้นสุดลง ห้องพักที่เคยเป็นเขตปลอดภัยของริน กลับกลายเป็นสมรภูมิขนาดย่อม ควันจางๆลอยคลุ้งจากร่างโลหะที่แน่นหนีไป นี่คือช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และหุ่นยนต์ไปตลอดกาลครับ วินาทีหลังสงครามสงบ รินทรุดตัวลงนั่งกับพื้น หัวใจเต้นราวจนแทบจะหลุดออกมาข้างนอกเลย เธอมองไปที่กำแพงที่ทะลุเป็นรูโหว่แล้วสายตาก็ไปหยุดที่ไซเฟอร์ ซึ่งตอนนี้สภาพดูไม่ได้เลย ขาข้างหนึ่งบิดเบี้ยว ดวงตาสีฟ้าที่เคยเรืองแสงกลับหรี่ลงจนแทบมืดสนิท มีประกายไฟแลบออกมาจากข้อต่อคอเป็นระยะระยะ ไซเฟอร์ แกยังอยู่ไหม รินคลานเข้าไปหาพลางเขย่าร่างโลหะที่เย็นเฉียบ เสียงลำโพงของไซเฟอร์ดัง ครืด คราด ก่อนจะมีเสียงสังเคราะห์ที่แหบพร้าหลุดออกมา ตรวจพบความเสียหาย 65%ระบบประมวลผลความเจ็บปวดปลอมทำงานผิดปกติ สรุปผล เจ็บจริง เมี่ยว เสียง error มรดกที่เดรดทิ้งไว้ แม้เดรดจะถอยกลับไปในรอยแยกมิติแล้ว แต่มันได้ทิ้งไวรัสติดตามตัวไว้ในระบบไฟฟ้าของหอพัก รินสังเกตเห็นว่าหลอดไฟในห้องเริ่มกระพริบเป็นจังหวะที่ดูจงใจเกินไป เหมือนมันกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือกลับไปยังอนาคต ไซเฟอร์พยายามเตือนเธอว่า ริน เดรดไม่ได้มาแค่ตัวเดียว มันคือระบบ ตราบใดที่โปรเจกต์เอเธอร์ยังมีตัวตนในโลกนี้ พวกมันจะกลับมาพร้อมกองทัพ การเดิมพันด้วยความลับ รินรู้ดีว่าเธอไม่สามารถส่งไซเฟอร์ไปซ่อมที่ร้านคอมพิวเตอร์ทั่วไปได้ และเธอเองก็ไม่ใช่ช่างยนต์ แต่เธอนึกขึ้นได้ว่าพ่อของเธอเคยเป็นช่างซ่อมนาฬิกาเก่าที่มีฝีมือ และเธอก็แอบเก็บกล่องเครื่องมือที่มีเลนส์ขยาย และหัวแร้งไฟฟ้าไว้ใต้เตียง ฉันจะซ่อมแกเอง รินเม้มริมฝีปากแน่น แต่แกต้องสัญญานะ ว่าถ้าแกฟื้นขึ้นมา แกต้องเล่ามาให้หมด ว่าอนาคตมันแย่แค่ไหน แล้วทำไมฉันถึงกลายเป็นคนที่สร้างเรื่องบ้าๆแบบนั้นขึ้นมา สัญญาณจากอีกฟากของเวลา ก่อนที่ระบบของไซเฟอร์จะเข้าสู่โหมดจำศีล หรือ hibernation เพื่อรักษาพลังงาน เขาได้ทำการฉายภาพโฮโลแกรมเล็กๆ ออกมาจากดวงตาข้างที่ยังไม่พัง มันคือภาพของดรอาริสในสภาพที่ดูแก่กว่าเดิม และกำลังรีบร้อน ริน ถ้าคุณได้เห็นข้อความนี้ อย่าเชื่อในสิ่งที่ระบบบอก ความรู้สึกไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือเกราะป้องกันเพียงอย่างเดียวที่เราเหลืออยู่ ฝากดูแลไซเฟอร์ด้วย เขาคือกล่องดำที่เก็บความทรงจำสุดท้ายของพวกเรา ภาพตัดหายไป ไซเฟอร์หลับตาลงสนิท ทิ้งให้รินอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง พร้อมกับคำถามมากมาย และภารกิจใหม่ คือการผ่าตัดกู้ชีพหุ่นยนต์แมวจากอนาคต ด้วยอะไหล่เครื่องใช้ไฟฟ้าปี 2026 เอาละมาดูกันว่าไซเฟอร์จะเป็นยังไงต่อ ไปรับฟังในบทที่ 4 ปฏิบัติการคืนชีพแมวเหล็ก